ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำน้ำหยดนะครับ เป็นอุปกรณ์น้ำหยด ที่ทำกันง่ายๆนะครับ ประกอบกันง่ายๆ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้รู้จักอุปกรณ์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายไมโครขนาดสามมิลนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมา ม้วนหนึ่งนะฮะก็อยู่ที่ราคา สองร้อย บาท สองร้อยสอง บาทนะ อุปกรณ์นี้ผมซื้อมาจากดูโฮมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วอุปกรณ์ตัวที่สองนะครับก็เป็นตัวนี้ หัวน้ำหยด นะครับ หัวน้ำหยดตัวนี้ ถุงหนึ่งนะมีห้าสิบตัวนะครับ ถุงหนึ่งมีห้าสิบตัวก็ราคาเก้าสิบหกบาทเนาะตัวนี้จะปรับน้ำได้หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรต่อชั่วโมงนะครับ วิธีการปรับก็เป็นการหมุนเข้าหมุนออกเท่านี้เองเนี่ย ถ้าหมุนออกมากน้ำปริมาณน้ำก็จะออกมาก แล้วบางทีเปิดมากๆก็จะหลุดนะฮะนี่นะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ ครับ เนี่ยการปรับเข้าปรับออกนะ จะทำให้ปริมาณน้ำ ที่แตกต่างกันนะครับ ก็ส่วนมากก็จะปรับเป็นหยด นะตัวนี้อ่ะ ต่อไปตัวที่สามตัวที่สามนี้เป็นข้อต่อ นะข้อต่อตัวนี้จะเสียบกับ สายไมโครนะด้านนี้จะเสียบเข้าหมายสายไอ สายไมโครนะ จะเป็นลักษณะหางปลาไหล ก็ ก็ดูขนาดด้วยละกัน เพราะอันนี้เราใช้ขนาดสามมิลนะครับสามมิลส่วนด้านนี้เนาะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวที่เสียบเข้ากับตัวสายเมน ครับสายเมนเป็นท่อ พี อี นี่แหละ นะครับ อันนี้ก็ ถุงหนึ่งมีร้อยตัวนะ ถุงหนึ่งมีร้อยตัวข้อต่อนี่ก็สี่สิบแปดบาท นะครับร้อยตัวสี่สิบแปดบาท และอีกตัวหนึ่งเป็นก้านปัก นะฮะก้านปักตัวนี้ประคองสายน้ำหยด เวลาเราไปอยู่ใต้ต้นไม้เราก็จะเสียบดินเอาไว้แล้วก็ จะพาด นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้ กันหัวน้ำหยดตกลงพื้นนะครับแล้วก็เวลาเราตรวจสอบเดินตรวจสอบเราก็จะเห็น ได้ง่ายๆว่า หัวมันไม่ตันเนาะ ทีนี้เรามาดูวิธีการประกอบกันนะครับก็ง่ายๆของผม อ๋ออีกตัวหนึ่งตัวนี้ลืมไปตัวนี้เป็นอุปกรณ์ในการเจาะสายเมนนะสาย พี อี ท่อ พี วี อี เรานี่ พี อี เรานี่แหละ นะตัวนี้ราคาแปดสิบบาทนะครับขนาดสามมิล จะมี ก้านสำหรับดันเวลาเราเจาะแล้วอาจจะมี เศษของท่อ พี อี เนี่ยอุดอยู่เราก็จะดันเข้าไป นะครับ โอเคแล้วทีนี้เรามาดูกัน ประกอบกันนะครับ สายไมโครผมจะใช้ความยาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งฟุตพอนะฮะ ประมาณหนึ่งฟุตพอเพราะว่าท่อผมวางไว้อยู่ที่ ใต้โคนต้นไม้เลยนะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดู การติดตั้ง ขั้นตอนนั้นกันแล้วกันแต่ตอนนี้เรามาประกอบอันนี้กันก่อนนะฮะ ท่อ พี อี ผมก็ อยู่ตรงนู้นนะครับอันนั้นเป็นท่อ พี อี ขนาดเอ่อยี่สิบห้ามิลเนาะ ท่อ พี อี ขนาดยี่สิบห้ามิลอันนั้นผมใช้เดินเมนเฉพาะ บริเวณใกล้ๆตัวบ้านนะครับก็จะไม่ได้ใช้ปั๊มอะไรตัวนี้จะปล่อยน้ำลงมาเลย นะจะปล่อยน้ำลงมาจากแท้งข้างบนแท้งก็สูง เอ่ออยู่ประมาณสามเมตรนะครับ อ่ะโอเคเราเริ่มมาทำการประกอบกันเลยตอนนี้ผมใช้สามสิบเซนนะครับใช้สามสิบเซน นะผมก็กะเอา เนี่ยสามสิบเซนหนึ่งฟุตนี่แหละ ผมก็จะตัด เพราะถ้ามันยาวมากแล้วมันจะไปเกะกะที่ใต้ต้นไม้เนาะเวลาเราพรวนดินเวลาเรา ถอนหญ้าอะไรพวกเนี้ย บางทีมันยาวไปมันก็จะเกะกะ อืม เนี่ย เราได้แล้ว อันนี้จะประกอบให้ดูสามหัว นะฮะ ใช้ไฟแช็กลนไฟหน่อยก็ดีเพราะว่า สายเขาแข็งนิดนึง นะลน เบาๆแค่นี้เอง ลนนานไม่ได้เนี่ยจะเสียรูปเนี่ยแล้วก็กดเข้าไปเลย นี่ สนิทเห็นไหมครับสนิทดี อ่าต่อไปมาในส่วนของด้านตัวนี้นะฮะ หัวน้ำหยด เพื่อนๆที่จะเอาสายไมโครยาวกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าพื้นที่ของเราอ่ะเราเดินสายเมนแบบไหนแล้วก็ต้นไม้เรา ห่าง ขนาดไหนเราก็ไปเลือกความเหมาะสมเอาละกันนะครับ ก็ทุกอย่างก็อยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ละกันนะฮะ เรื่องของความยาวก็แล้วแต่พื้นที่แต่เรื่องของอุปกรณ์เนี่ยก็ ไปดูได้ตามร้าน ห้างเป็นซูเปอร์สโตร์ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างนั่นแหละครับ นี่เราก็จะประกอบได้อย่างนี้ แล้วก็ก้านนะครับก้านเราก็จะเสียบ ไว้เนี่ย เนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ ง่ายๆนะครับง่ายๆเท่านี้เดี๋ยวเราก็ไปปรับน้ำหยดกัน ทีหลังเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของการ จ้ำนะฮะการติดตั้งกับสายเมนว่า เราจะทำกันแบบไหน แล้วปรับน้ำประมาณไหนมันถึง คิดว่า อ่ามันจะพอดีหรือเหมาะสมกับต้นไม้เพราะว่าต้นไม้ต้นใหญ่ก็จะใช้ปริมาณน้ำเยอะต้นไม้ต้นเล็กก็จะใช้ปริมาณน้ำน้อยนะครับเราก็ต้องดูในอัตราหยดเอา นะครับแล้วเดี๋ยวไปดู การติดตั้งกันทีหลัง ครับผม อ่าครับผม ในขั้นตอนนี้นะฮะก็จะมาดูในเรื่องของการ เอาอุปกรณ์นะที่เรา ประกอบ ชุดน้ำหยดมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการติดตั้งกันกับสาย พี อี นะที่เป็นสายเมนอันนี้เป็นท่อขนาด ยี่สิบห้า มิลนะครับอันนี้คาดส้มนี่ทนแรงดันได้อยู่ที่ สี่ บาร์นะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการติดตั้งกันให้ดู นะฮะ อันนี้สวนเราก็ ยังไม่ได้ทำระบบน้ำอะไรเลยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเพราะว่ามัวแต่ตัดสินใจอยู่ว่าจะใช้ระบบไหนดีนะเลือกท่อแบบไหนดีแต่พอเรามาคำนวณเรื่องของค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์รวมถึง แรงงานในการติดตั้งแล้ว เลือกใช้ท่อ พี อี มันจะง่ายกว่าผมซื้อมาสองร้อยเมตรเนี่ยผมก็ทำการ เดินสายเองคนเดียวได้อะไรได้เนาะ นะฮะ เราก็ต้องสู้กับภัยแล้งแบบนี้แหละครับโดยการหา ระบบน้ำนะมาให้ต้นไม้ ให้ได้นะครับ ช่วงนี้ก็เดือนกุมภานะฮะก็จะเข้าเดี๋ยวผ่านหนาวไปแล้วเดี๋ยวจะไปสู่หน้าแล้งแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวระบบน้ำเราให้ดีนะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งกัน นะฮะก็ ตัวนี้นะครับขนาดสามมิลนะเราจะทำการเจาะลงไป นะครับเจาะลงไปก็ จะแข็งหน่อยนะครับระวังมือแล้วกันนะฮะ นะครับออกแรงนิดนึงอันนี้เราเปิดน้ำเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวน้ำ อ่าเราเปิดน้ำขึ้นมาแล้ว อันนี้เราใช้จากแรงดันนะเราใช้จากแรงดันของ เราไม่ได้ใช้ปั๊มนะครับเราใช้จากแรงดันของแท้งนะฮะแท้งน้ำที่อยู่ข้างบนนั้นนะครับ ความสูงก็อยู่ประมาณสี่เมตรได้นะอันนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่ต้องใช้ปั๊มน้ำอะไรเลย ก็ใช้อย่างเดียวก็คือน้ำที่ขึ้นไปเติม บนแท้งนะครับ แต่ใน ระบบนี้เรา ใช้กราวิตี้ของน้ำนะก็คือใช้แรงดัน ของความต่างระดับของน้ำเข้ามาช่วยนี่ครับกดเข้าไปมันจะนิดนึงนี่ เสียบเข้าไปแล้วเห็นไหมมันจะก็สนิท คือเวลาเราเจาะแล้วพยายามไม่ต้องไปคว้านอะไรมันมากนะครับมันทำมาค่อนข้างดีแล้ว นะเดี๋ยวมันจะหลวมเกินไป นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาดูเรื่องของน้ำ ครับ เปิดมากมันก็จะพุ่งมากอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือเราจะปล่อยให้มันหยดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่ให้มันไหลมากก็ได้นะครับ เพราะเราเลือกท่อไม่ได้ใหญ่มากนะท่อนี้มันยี่สิบห้ามิลเดี๋ยวเราต่อหลายๆท่อแล้ว เออหลายๆจุดแล้วมันจะทำให้แรงดัน ท่อนี้มัน ต่ำลงนะ อ่ะแล้วก็ประมาณให้นับหยดให้ได้อ่ะ ประมาณนี้ครับ อ่าพอน้ำหยด ได้แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำการปักนะฮะปักแล้วก็เราจะ ใช้ อย่างต้นกล้วยเนี่ยเราก็จะใช้ตัวใบของต้นกล้วยเนี่ยคลุมไปเลย นะเพื่อรักษาความชื้นเขา บางทีดินแข็งเราก็ต้องอันนี้หน่อย น้ำหยดก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปถึงตรงโคนเขามากนะครับ เอาห่างๆหน่อยก็ได้ นะฮะ จะแรงไปนิดนึง นะครับประมาณนี้เนาะ ครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ไปติดตั้งในจุดต่อไป